ค่ะ ต่อไปค่ะจากราศีตุธนูนะคะ
ธนู
ไปราศีมังกรค่ะอาจารย์คะราศีมังกรเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
สีมังกร
เดี๋ยวชาวราศีมังกรตั้งจิตดีๆนะคะ แล้วก็ส่งกระแสจิตมานิ่งๆเลยนะคะ และท่านใดนะคะ ที่มีคำถามอยากร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ Doctor Thames The Tarot Card พิมพ์คำถามมาได้ทุกช่องทางบอกด้วยว่าช่องทางไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมมาให้แล้วอาจารย์จะตอบทางรายการสดให้เลยนะคะ พิมพ์คำถามมาได้เลยค่ะ
ชาวราศีมังกรนะครับภาพรวมก่อน
ราศีมังกรค่ะอาจารย์ขาเป็นอย่างไรบ้างคะค่ะอาจารย์ค่ะภาพรวมค่ะ
ชาวราศีมังกรนะครับ ภาพรวมในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณเดินทางไปต่างประเทศแน่นอน
อืมค่ะ
ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเกิดขึ้น หรือการทำงานใหม่ หรือการเรียนต่อก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านสำหรับชาวราศีมังกรนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้คิดเรื่องการเงิน การหาเงิน
อืม
การกู้ยืม หรือการหมุนเงิน หรือมีเรื่องลังเลต้องตัดสินใจด้วยเช่นกันชาวราศีมังกร
อืม อืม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 ค่ะ
มีผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณหรือตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจในการเลือก
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็แบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
ทั้งงานราษฎร์งานหลวง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ Four of Cups หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหม ได้ ตั้งไว้ร้อยอาจจะได้ หกสิบเจ็ดสิบ ตั้งไว้ได้สิบข้ออาจจะได้ห้าหกข้อ แต่ถามว่าได้ไหม
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ปัญหาต่างๆไม่ต้องกลัวนะ ยังไงก็สำเร็จ
อ่า
ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์หมายถึงว่าการแข่งขันช่วงชิง สอบเลื่อนตำแหน่งเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ เสกได้ดั่งใจฝัน
อ่า
การงานการเงิน หรืออุปสรรคจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ หรือมีคนนำงานนำเงินมาให้ถึงที่ก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะห้อยหัวคิดนิดนึง ชาวราศีมังกร
<laughs>
หมายถึงว่าคิดเยอะ คิดกังวลใจ และให้ระวังบริเวณช่องท้องทั้งทั้งหมด
ค่ะ
ตับม้าม
อืม
หรือกระเพาะก็ได้ กรดไหลย้อนก็ได้ คุณอาจจะมีปัญหาระบบ
อืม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 
ช่องท้องแล้วกันนะครับ
นะคะ
และโดยภาพรวมนะ คุณจะลุยเรื่องของการทำงานอย่างมากเลยสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะก็เดือนสิงหาคมนี่อาจจะนิดนึงนะคะแอบเหนื่อยนิดนึงนะคะแอบ
แต่มันสำเร็จนะ
แต่ก็สำเร็จนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพได้บอกไปแล้วนะคะให้ระวังในเรื่องของช่องท้องนะคะ
สำเร็จ บริเวณช่องท้อง นะครับ
อ่ะอันนี้ชาวราศีมังกรนะคะทีนี้มาดูค่ะ
มาเจาะลึก
เจาะลึกกันเลยค่ะในเรื่องของการเงินค่ะอาจารย์คะ
อืม
เจาะลึกกันเลยเรื่องการเงินการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะมีโอกาสมีโชคดีทางด้านการเงินหรือไม่นะคะ
โอเค
ฟังคำตอบจากอาจารย์ค่ะ
ตั้งจิตนะ ดูซิการเงินเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ชาวราศีมังกร
ตั้งจิตมานะคะอาจารย์จะจับไพ่ให้ค่ะ
นี่เรื่องของการเงินใช่ไหมอาจารย์
อ่า ค่ะการเงินค่ะอาจารย์คะ
การเงินไม่มีปัญหา
อ่า
แต่อาจจะเครียดก่อนในช่วงแรก
ค่ะ
ในช่วงแรกอาจจะต้องเครียดเรื่องการเงินเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ แต่ไพ่การเงินก็ยังหาได้
อ่า
มีโครงการทำงานหรืออะไรบางอย่างนะครับสำหรับบางท่านนะจะทำงานหาหาเงินได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรื่องการเงินการเงินก็ถือว่ายังได้อยู่
เป็นการเงินนะคะ อ่ะ ค่ะ
ครับ
สุขภาพเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะสุขภาพไปแล้ว
ใช่ครับสุขภาพบริเวณช่องท้อง
ค่ะ ช่องท้องมาดูเรื่องโชคลาภกันนิดนึงนะคะ โชคลาภของเดือนนี้จะมีไหมนะคะ
ดูสิ
ในเดือนสิงหาคมสำหรับทุกท่านที่ชอบเรื่องนี้แล้วก็อยากฟังเรื่องนี้นะคะ
ราศีมังกร
อยากติดตามเรื่องนี้ค่ะ เรื่องโชคลาภนะคะ
ของราราศีมังกร
ราศีมังกรค่ะ มาดูกันค่ะ ราศีมังกรเดือนสิงหาคมมีโชคไหมคะอาจารย์คะ
โชคมีแต่ได้ได้ได้แต่ก็ไม่คุ้มเสีย
<laughs> ค่ะ
คือได้ได้นะ มีโอกาสจะหาเงินได้หรือโลกโชคลาภฟุกๆแต่ก็ไม่คุ้มเสีย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ฉะนั้นก็คือไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก คือให้ balance ละกันแต่ถ้าแบบเกิดเปิดไพ่เหมือนราศีเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเป็นไพ่แบบ
ค่ะ ค่ะ
Eight of Pentacles อ่ะ อันนั้นคือให้เต็มที่แต่อย่างเงี้ย
เอออันนั้น เต็มที่ ค่ะ
คืออ่ะได้ แต่พอมันหักลบบวกลบคูณหารไม่ไม่คุ้ม
ค่ะ
ก็ลองดูแล้วกัน
ก็เอาพอประมาณนะคะ รู้ดวงรู้หน้าเหมือนลืมตาเดินนะคะ ก็ได้บอกแล้วนะคะว่าโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าท่านอยากติดตามอาจารย์นะคะ อยากดูดวงย้อนหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายอาทิตย์ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนนะคะ จนกระทั่งถึงเดือนปัจจุบันนะคะ สามารถติดตามอาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับแอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับ พิมพ์คำว่า Doctor Thames Tarot Card นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะขึ้นลิงก์ต่างๆหมดเลย ก็จะมีดวงรายสัปดาห์ให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
ดวง หนึ่ง นาทีกับ Doctor Thames นะครับ ของคนทั้ง
ค่ะ
เจ็ด วัน และดวง
ค่ะ
สิบสอง ราศีที่เราถ่ายรายการช่องส่องทะลุฟ้าประจำเดือน
ค่ะ
เอาไว้เป็นแนวทางละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าแนวทางของอาจารย์นะคะ เส้นตรงบอกได้เลยค่ะ สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้เลยนะคะค่ะอาจารย์